สวัสดีครับวันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนอหนึ่งคันครับ เป็นรถยนต์หลักหมื่นครับ Toyota Corolla 3ห่วง มือเดียวป้ายแดงด้วยนะ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ เรามารับชมรถยนต์กันครับ เป็น Toyota Corolla นะครับ AE101 ครับ เครื่องยนต์ 1.6 ครับ เป็น 1.6 GLi เกียร์ออโต้นะครับ ประวัติคือมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้ บอดี้สวยงามครับ เดิมๆนะครับ สีสันรอบคันสวยงามเลยนะครับ เงาฉ่ำๆเลยนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ สามห่วงทนหายห่วงนะฮะ เป็นรถยนต์ที่ พังยากครับ ซ่อมง่ายฮะ อะไหล่ถูก หาง่ายนำท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับ และยิ่งสภาพแบบคันนี้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้คนเดียวมาตลอดตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมานะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันครับ รถคันนี้มีรีโมทเปิดล็อกประตูด้วยนะครับ นี่ มีสำรองให้ถึง2อันนะครับ กุญแจสำรอง3ดอกนะครับ เรามาชมภายในกันครับ ภายในสวยๆนะครับ นี่นะแผงประตูสวยๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานขึ้นลงครบหมดนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่ครับเดิมๆนะครับ ไม่มีขาดไม่ชำรุดนะครับ โอ้โหนี่ฮะคอนโซลสวยๆแบบนี้นะฮะ นะ เรามาชมเบาะหลังกันครับ นี่ครับ กำมะหยี่สวยๆเลยนะครับ ผม5ชิ้นอยู่ครบหมดนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ของเก่าใช้งานรักษามากนะฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ แผงประตูนั่งคนนั่งนะครับ นี่นะ เบาะกำมะหยี่นะครับ เกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ถ่ายให้ดูชัดเจนชัดเจนเลยนะครับ ดูความตัดสินใจง่ายๆครับ รถยนต์คันนี้นะครับประวัติมือเดียวป้ายแดงนะครับเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักเบาใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีรอบคันสวยงามครับเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อครับผม เรามารับชมห้องเครื่องกันครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับ 1,600 ซีซี รหัส 4a-fe ครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีด นะครับพร้อม overdrive นะครับ เครื่องยนต์ไม่เคยติดแก๊สนะครับเดินเรียบนิ่งประหยัดน้ำมันนะครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีดเปลี่ยนครบนุ่มนวลไม่มีรอร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับเรามาถ่าย ให้ชมโครงสร้างเดิมๆของรถคันนี้นะครับ เห็นไหมครับ คานหน้าที่เดิมสนิทนะครับไม่เคยไร้สีใดๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับ นี่นะฮะสติ๊กเกอร์เดิมหมดนะครับ เลขปั๊มจากโรงงานเดิมหมดนะครับ นี่ครับผม รูคานกลมๆหมดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆหมดนะครับผม เห็นไหมครับ น็อตแก้มเดิมๆครับ นี่นะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับแต่อย่างใดนะครับ ซุ้มบังโช้คเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะ รถเดิมๆดูง่ายครับรถสวยดูง่ายครับ ด้านหลังนะครับ เพจเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ สีในห้องเครื่องไม่เคยทำเลยนะครับ นี่นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆครับ นี่ครับ น็อตแก้มน็อตอะไรเดิมหมดไม่เคยถอดไม่เคยขยับใดๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับฝากระโปรงแท้นะครับ นี่ครับห้องเครื่องเดิมๆครับรถมีเสน่ห์ครับ บอดี้ไม่มีชนหนักชนเบาใดๆนะครับ เราถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วครับผม เพื่อความชัดเจนนะครับ สวยงามมากทีเดียวครับห้องเครื่องคันนี้นะครับ นี่นะฮะ รถยนต์คันนี้ ทะเบียนได้ทำการสลับไปนะครับ เลขเก่ามีมูลค่า หลายตังค์เลยนะครับเจ้าของได้ขอสงวนไปนะครับไม่ได้เป็นแท็กซี่หรือว่าได้ย้ายเข้ามาจากต่างจังหวัดใดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันต่อครับผม มาถึงห้องเก็บสัมภาระ หลังรถนะครับ นี่นะครับโฟมเดิม ไม้เดิมหมดนะครับ ด้านนี้มีกล่องเครื่องมือนะครับ นี่นะฮะกล่องเครื่องมือเดิมข้างในมีเครื่องมือครบหมดนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ไม่มีการเจาะติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะครับ พื้นหลังรถเดิมๆนะครับ สีเดิมๆจากโรงงานนะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับผม เห็นไหมฮะ นี่ครับหลังรถเดิมๆครับ มียางอะไหล่อยู่ครบนะครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ ถ่ายให้ดูชัดเจนครับ บอดี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ สันเดิมเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ นี่นะฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงแท้โรงงานครับ ด้านซ้ายกันบ้างครับ น็อตไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์คเดิมริ้วเดิมหมดนะครับ โอ้โหเป็นไงครับสันเดิมหมด ขายรถสวยสบายใจครับ หารถใช้สวยๆครับ ขับขี่สบายใจครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเกียร์จบๆนะครับ ช่วงล่างไม่มีดัง เลี้ยวไม่มีดังนะครับ เราเก็บรายละเอียด ให้หมดนะครับ เก็บงานให้หมดนะครับ ราคาอาจจะดูแพงกว่าชาวบ้านสักเล็กน้อยนะครับ แต่เรามั่นใจว่า คุณลูกค้าได้รถที่พร้อมใช้สวย ไร้ปัญหานะครับ บวกกับการรับผิดชอบของเรานะครับ เรามีความรับผิดชอบ ในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์นะครับ การเกิดอุบัติเหตุใดๆหนักหนานะครับ เรายินดีรับคืนนะครับ ถ้าหากไปเจอนะครับ แต่เรามั่นใจครับว่า ออกจากเราไปแล้วนะครับ จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะครับ จากเราใช้ประสบการณ์ในการคัดหารถ มาขายนะครับ ผมใช้เองด้วยนะครับ ผมทุนน้อยครับ ซื้อมาใช้ไปด้วยครับ เก็บงานไปด้วยนะครับ ใครสนใจใครชอบดีใจครับ ขายได้ขายเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในตอนสตาร์ทเครื่องกันบ้างครับผม เรามาชมตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทง่ายๆนิ่มๆทีเดียวติดครับ รอบเดินราวนะครับ เราเปิดแอร์แล้วนะครับ ตั้งแต่แรกเรารับชมคลิปนี้นะครับ ลูกค้า หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทะเบียนมันเป็นทะเบียนหมดใหม่นะ นี่ครับ เลขเดิมคือ7สศ1515ครับกรุงเทพมหานคร เลขนี้มีมูลค่าแสนกว่าบาทครับ เจ้าของเดิมนะครับได้ขอสงวนเลขนี้กลับไปนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆแต่อย่างใดเลยนะครับ เราให้ดูชัดเจนครับนี่เลขเดิมครับ7สศ1515นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ นี่ของเดิมนะครับท่านขอ สงวนเลขนี้กลับไปเท่านั้นเองนะครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับคันนี้ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ครับภายใน สวยงามมากครับ แหม นี่นะฮะ สวยงามมากครับ เดิมครับ คันนี้เรา เสนอราคาขายอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ มีบริการส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการส่งให้ฟรี ทั่วประเทศไม่ว่าท่านจะอยู่ จังหวัดใดนะครับ เรามีบริการส่งให้ฟรีนะครับ มี เครดิตให้ท่านดูก่อนตัดสินใจนะครับ มีวิดีโอคอล ให้ท่านเห็นก่อนตัดสินใจนะครับ เราไม่หลอกกันนะครับเราขายด้วยความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมานะครับผม หรือท่านใดสะดวกมาดูรถที่บ้านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เรา คุยกันได้ครับ ราคาคุยกันได้นะครับ มาชมเองรับรถกลับไปเองนะครับ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อันนี้เสนอขาย 69,000 บาทครับ ภาษีพรบ เดือนพฤษภาปี 66 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบหมดครับ รับประกันการโอน 100% นะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 085-210-9163 ครับผม ขอบพระคุณมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม